วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับพืชสมุนไพรที่มีประโยชน์มากมาย นั่นก็คือชะพลู ฉันนี่แหละชะพลู พืชใบเขียวที่มีคุณค่าต่อร่างกายสุดๆไปเลย ชะพลูมีวิตามินเอสูง ช่วยบำรุงสายตา เหมาะสำหรับคนที่ใช้สายตาหนักๆ ถ้ารู้สึกตาล้า ลองกินเมี่ยงคำที่มีชะพลูสิ อร่อยด้วยแถมดีต่อสายตา ชะพลูมีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอวัย และลดความเสี่ยงโรคร้าย กินชะพลูบ่อยๆ ผิวพรรณจะสดใส แข็งแรง ไม่แก่เร็ว ชะพลูช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด เหมาะสำหรับผู้ป่วยเบาหวานลองใส่ชะพลูในอาหารดูสิ เช่น แกงเลียง หรือกินสดก็ได้ ชะพลูมีสารช่วยลดการอักเสบ บรรเทาอาการปวดข้อได้ ชะพลูไม่ได้แค่กินได้นะ ใช้ตำพอกแผลก็ช่วยลดการอักเสบได้ด้วย ชะพลูช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานดีขึ้น ลดอาการท้องอืด ถ้ากินอาหารหนักลองกินชะพลูช่วยย่อยสิ ชะพลูมีแคลเซียมสูง ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง เด็กๆ กินชะพลูแล้วตัวสูง ผู้สูงอายุกินแล้วกระดูกแข็งแรง เห็นไหมว่าชะพลูมีประโยชน์มากมาย รีบหามากินกันเถอะ อร่อย แถมดีต่อสุขภาพแบบนี้ อย่าลืมกินชะพลูกันนะ